สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ ที่บรรยากาศบริษัทกิจรุ่งโรจน์ธุรกิจจำกัดไม่ต้องแปลกใจนะคะ คุณลูกค้าวันนี้เกมจะพามาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสาขาสอง อยู่ฝั่งตรงข้ามกับสาขาสำนักงานใหญ่ และบรรยากาศแบบนี้เหมาะมากๆนะคะ สถานที่แบบนี้กับรถตู้ทึบ วันนี้นะคะจัดนำเสนอเป็น โตโยต้า รีโว ตู้ทึบพร้อมบรรทุกเลย ใครที่กำลังหาไปใช้งาน ส่งของเคอรี่นะคะหรือว่าจะเป็นพวกขายของตลาดนัดที่ต้องการไม่ให้โดนฝนโดนแดดนะคะเกมแนะนำคันนี้เลย ตู้ทึบนี่ถือว่าคุ้มการใช้งานเหลือล้ำเลย แนะนำอีกนิดนึงละกันนะ กับรายการจะเอาคันนี้นะคะ พบกับเกมเหมือนเดิมเลยเป็นประจำแล้วก็รถสวยๆแล้ววันนี้นะคะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษมาให้ และที่สำคัญนะคะ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยและถ้าเกิดว่าสนใจมาซื้อรถที่เราเนี่ย เพียงแค่คุณลูกค้าบอกว่าดูรถมาจากช่องทาง YouTube Channel กับรายการจะเอาคันนี้นะคะ เราก็จะมีโปรโมชั่นให้ที่หน้าร้านของเราเลย เอาเป็นว่าหลังจากนี้นะคะ เราไปชมกันต่อเลยดีกว่านะคะสำหรับรีโวตอนเดียวตู้ทึบคันนี้ของเราไปกันเลยดีกว่า สำหรับคันนี้นะคะเป็น รีโว ปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะขุมพลังอันอึดแล้วก็แน่นมากๆนะคะ แล้วก็ในขนาดเครื่องยนต์ของเขาจะเป็นขนาด สี่ สูบ ตัวนี้มาพร้อมกับตาไฟโปรเจคเตอร์เลย นี่เลยนะคะ ทางด้านตาไฟโปรเจคเตอร์ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ในมุมมองของไฟเลี้ยวเนี่ย แล้วก็ไฟหรี่เป็นไฟ แอล อี ดี ทางด้านบนเลย แถบทางด้านบนเนี่ย ไฟสองดวงนี้นะคะ แล้วก็ดวงที่สามของเราเนี่ยอยู่ในโคมเดียวกันเลย เรียงกันแบบว่าเป็นแนวเดียวกันเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆ อีกหนึ่งจุดสำคัญของเรานะคะ ในเรื่องของไฟตัดหมอกทางด้านล่าง มาพร้อมกับกรอบโครเมียมพร้อมรอบไฟตัดหมอกด้วยนะ แบบนี้ก็ถือว่าเท่แล้วก็ดุเดือดมากๆ อีกหนึ่งชิ้นสำคัญของเราเลยนะคะ ที่เป็นโฉมหน้าหล่อเหลาของรีโวตอนเดียว ก็คือกระจังหน้าตรงนี้นะคะ เป็นตะแกรงลักษณะคล้ายๆรังผึ้งแบบนี้เลยโตโยต้าเนี่ยโลโก้เป็นแบบโครเมียมนะคะ แถมมีเส้นโครเมียมเนี่ยเป็นกรอบเป็นช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆแบบนี้เลย โอ้โห ถือว่าหล่อเอาการเอางานเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็ไปดูด้านข้างกันบ้างดีกว่า เหมาะมากๆเลยนะคะ ใช้งานนะคะหลากหลายประโยชน์ ตรงนี้นะคะในเรื่องส่วนของล้อเนี่ยจะเป็นล้อกระทะขอบกระทะเดิมๆจากศูนย์โรงงาน แล้วก็ยางสภาพเกรด A นะคะ ขนาดยางเนี่ยปี สอง องพันสิบเก้า นะคะ แล้วก็ล้อกระทะเนี่ยจะอยู่ที่ขอบ สิบห้า ถัดมาทางด้านกระจกมองข้างตัวนี้จะไม่มีสัญญาณไฟเลี้ยวนะ จะมาพร้อมกับกระจกมองข้างด้านหลังเนี่ยเป็นสีดำทึบเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของประตูเนี่ยจะมีกันสาดให้หนึ่งชิ้นนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย มือเปิดจะเป็นสีดำเป็นสีดำพลาสติกดำด้านแบบนี้ก็คือเปิดง่ายเหมือนกัน หรือถ้าเกิดใครที่ชอบตกแต่งเป็นลวดลายโครเมียมก็สามารถใส่กันรอยเบ้ามือเปิดแบบโครเมียมได้ เดี๋ยวถอยให้ดูอีกนิดนึงดีกว่าในเรื่องของตู้ทึบของเรา นี่นะคะ ตู้ทึบของเราหลากหลายประโยชน์การใช้งานมากๆ เอาละค่ะเดี๋ยวเกมจะพาไปชมทางด้านภายในกันนะคะ ว่าตู้ทึบคันนี้บรรจุของได้เยอะขนาดไหน แล้วก็น่าใช้งานพื้นที่กว้างมากมายแค่ไหน เราไปชมกันเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้จะมีที่ล็อกด้วยสองฝั่งเลยนะก็เปิดประมาณนี้ แต่ว่าต้องเปิดข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะคะ นี่เลย โอ้โห ข้างในกว้างมากนะคะ คุณลูกค้าก็คือจุได้ทางด้านหลังคาด้านบนนะคะ แล้วก็ช่วงหลังคาด้านล่าง แล้วฝาท้ายตรงนี้นะคะคุณลูกค้าสามารถเปิดได้ด้วยตรงบันท้ายแบบนี้ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลย ประมาณนี้ นี่นะคะ สามารถวางได้นะคะ นี่ขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายมากๆ หรือว่าไม่ต้องเปิดฝาท้ายก็ได้นะคะคุณลูกค้าเราสามารถจุของได้เยอะมากมายเลย ค่ะ แล้วก็มาต่อกันในเรื่องของภายในนะคะ ทางด้านตู้ทึบเนี่ยเราไปดูกันเรียบร้อยแล้ว เหลืออีกสองจุดนะคะ ที่เกมจะพาไปชมก็คือทางด้านภายในนะคะ เราไปดูกันว่าสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็การใช้งานแต่ละอย่างเนี่ย พวกฟังก์ชันเพลง หรือว่าจะเป็นโหมดพิเศษต่างๆเนี่ยของรถคันนี้เกมจะพาไปชมภายใน แล้วต่อท้ายกันด้วยนะคะ ห้องเครื่องกันนะคะ ไปดูว่าจะใหม่ขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะสำหรับทางด้านภายในนะคะ อันนี้จะเป็นเบาะหนังโดยรวมนะคะ ในเรื่องของเบาะคนขับแล้วก็เบาะคนนั่ง ซึ่งตัวเบาะเนี่ยมันจะแยกกันนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ในส่วนของการปรับกระจกเนี่ยจะปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างแล้วก็กระจกหน้าต่างเช่นกัน ทางด้านพวงมาลัยเนี่ยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบเดิมๆนะ แต่ว่ามีถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กให้ทางด้านหน้าเนี่ยทางด้านบนเนี่ยสองลูก แล้วก็ในตำแหน่งที่ใกล้กับหัวเข่านะคะ ซึ่งตำแหน่งตรงนี้จะมีแอร์แบ็กให้อีกหนึ่งลูก ก็คือรวมแล้วเนี่ยภายในรถคันนี้จะมีทั้งหมดสามลูกสำหรับแอร์แบ็กนะคะถุงลมนิรภัยที่ safety เวลาเกิดการกระแทกนะคะ หรือว่าเกิดเหตุชนทางด้านหน้าประมาณนี้แล้วกันอ่าในส่วนเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังอย่างที่เกมแจ้งตอนแรกเนาะตัวนี้ก็เบาะคนขับเบาะคนนั่งเนี่ยแยกกันนะคะ เป็นสัดส่วนได้ดีมาก เหมาะกับผู้ขับขี่เนี่ยสรีระแต่ละท่านอาจจะไม่ค่อยแบบเสมอกันเท่าไหร่เนาะตัวนี้ก็จะปรับระดับได้ แล้วก็ในส่วนของเบาะพิงเนี่ยเราก็ปรับระดับได้เช่นกันสำหรับ รีโว ตอนเดียวคันนี้ ย้ำกันอีกทีว่าคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรถปี สองพันสิบเก้า รีโว เลขไมล์การใช้งานน้อยนะคะ แล้วก็พร้อมขนาดนี้รีบมาจัดเลยนะคะ ใครที่สนใจนะ แล้วต่อจากนี้นะคะเดี๋ยวเกมจะพาไปชมห้องเครื่องกันสำหรับช่วงสุดท้ายนะคะ คุณลูกค้าห้องเครื่องของเรานะคะ รอคุณลูกค้าเนี่ยเข้ามาชมกันอยู่ และเกมก็จะพาไปชมแต่ละจุดกันเลยว่าห้องเครื่องเนี่ยนะคะ มีระบบอะไรบ้างนะคะ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์เนี่ยเดิมๆจากศูนย์โรงงานทั้งหมดเลย เรามาชมกัน ในส่วนของห้องเครื่องโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะทางร้านเรากล้าการันตีแล้วก็รับประกันเลยแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะคะคุณลูกค้าตัวช่วยกระจายแรงเบรกที่ดีเยี่ยมแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆวัสดุอุปกรณ์นะคะเดิมๆทั้งหมดแล้วก็สีแต้มเดิมๆจากโรงงานเนี่ยยังไม่หลุดลอกเลยให้ชมทุกจุดทุกซอกเลยโอ้โหดีมากๆกับเครื่องยนต์ขุมพลัง สองจุดสี่ นะคะกับ รีโว ตอนเดียวรถปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตู้ทึบคันนี้พร้อมใช้งานมากๆแบตเตอรี่ลูกใหม่นะคะน้ำมันเบรกพวงมาลัยนะคะน้ำมันเกียร์พร้อมหมดนะคะเราเช็คตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วและก่อนจบคลิปนี้กันไปนะคะเกมขอฝากไว้นิดหนึ่งสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจเข้ามาชมรถสวยๆในช่อง YouTube กิจรุ่งโรจน์ธุรกิจสุพรรณบุรีของเราและฝากไว้นิดหนึ่งสำหรับใครที่ดูรายการจะเอาคันนี้สามารถแจ้งได้เลยนะคะว่าตามรายการจะเอาคันนี้มานะคะเพราะว่าทางร้านเนี่ยเรามีโปรโมชั่นมอบให้กับคุณลูกค้าด้วยนี่นะคะขอฝากไว้แล้วกันสำหรับใครที่สนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะคะแต่อย่าลืมกด Subscribe ให้เกมด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกสิทธิ์ดีๆแล้วก็ทุกโอกาสโปรโมชั่นดีๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ